สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาผู้ชม มาเลือกซื้อเลือกชมต้นไม้ดอกไม้สวยๆนะครับ
กำลังจะไป
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่คลองสิบสี่นะครับ ที่เก่าที่เดิมนะครับ
สี่คลองสิบห้า
ตลาด ต้นไม้ไก่คู่นะครับ <laughs> คลองสิบสี่แอนคลองสิบห้าเด้อพี่น้องเอ้ยนำมานำมา และแล้ว ก็ฮอดแล้วนะครับ <laughs> เห็นไหมครับ มีไก่คู่นะครับ อืมอยากไปแวะ
โอ้ เออ
เห็นเนี่ยนั่นนั่นนั่นยายน้อย ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม จะเลือกซื้ออะไรดีนะวันนี้รู้สึกกระเป๋ามันดิ้นนะอยู่เฉยไม่ได้นะทุกวันเนี่ย วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมตามหาบัวบกโขดหรือว่า อะไรที่โขดโขดนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆงามๆนะครับ <laughs> วันนี้นางเอกของเราก็ เห็นบอกว่าอยากได้อยากได้ โอ้ย
มีน้ำหนัก นี่ไง
เยอะแยะไปหมดนะ
โขดโอ้โหมะพร้าวอย่างสวยเลยอะมะพร้าวต้นนี้
เดี๋ยวนะ แวะไปดูไปชมด้วยกันนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ หาที่จอดรถแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่ร้านนี้นะ อืม
ตามผมมาเลยนะครับท่านผู้ชม
ปิดร้าน
มะยมเงินมะยมทองนะครับ โขดใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับผม ท่านผู้ชมเคยเห็นบอนไซต้นกระถินไหมครับ <laughs> สวยงามไหมครับ บอนไซต้นกระถินนะครับโอ้โหแจ่มเลย ต้องปลูกมะละกอบอนไซด้วยนะเนี่ยคู่กัน <laughs> นะครับ บัวบก โขดนะครับ
เล็กๆก็เป็นลูกลูก
น่ารักน่ารักโขดเล็กๆบัวบกโขดมีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับ อันนี้ใช่ปงวะ
ไม่ค่ะ
อันนี้ฮะ ดอกเขาก็สวยงามเลยนะครับ บัวบกโขดนะครับ ส่วนมากจะอยู่ทางภาคอีสานหรือว่าจังหวัดกาญจนบุรีจะเยอะมากครับ บัวบกโขดนะครับ มะยมเงินมะยมทองโอ้ยน่ารักน่ารักนะครับ
ต้องถามค่ะเห็นแกบอกว่าเจ้าของร้านไม่อยู่ ค่ะ แต่อันนี้แก
มะยมเงินมะยมทอง โอ้โหโขดสวยเลยครับ ชอบจังต้นนี้ เจ้าของร้านไม่อยู่ก็เลยไม่รู้ราคานะครับ เดี๋ยววันหลังมาเอาใหม่ครับ
มันขวดเล็ก
อยากจะบอกว่าวันนั้นผมขุดมาประมาณถุงปุ๋ยหนึ่งนะครับ
ๆอืม ขวดใหญ่มากเลย
ดูสิครับต้นนี้โขดใหญ่มากนะครับโขดใหญ่โขดยักษ์เลยนะครับ บัวบกโขดนะครับ ใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ นะ สวยงามไหมครับโอ้โห
ไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะ อันนั้นอะเหมือนเราเคยเห็นอยู่นะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามัน
อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้นะแต่โขดสวยเหมือนกันนะครับ
เออเหมือนเคยเห็นนะ เราก็ไม่รู้
อืมต้นนี้ก็โขดสวยเลยครับ ต้นนี้ก็โขดสวยนะครับท่านผู้ชม
แต่เบาๆอ่ะ
อืมอันนี้ก็แน่นแล้วนี่แน่นกระถางแล้ว
ไม่ได้เปลี่ยน อืมไม่ได้เปลี่ยนให้เลยเนาะกระถางแตกก็ได้
อืม
อืมกระถางแตก
อืม แจ่มๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม อยู่สูงจัง นี่อีกนะครับ เป็นไงครับ สวยไหม ต้นนี้เป็นแผลนิดนึงนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม โขดใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับ ต้นนี้ก็น่ารักนะครับ บัวบก ต้นนี้ก็โขดใหญ่มากครับท่านผู้ชม ใบบัวบกโขดหรือว่าหัวใบบัวบกโขดนะครับ ก็เป็นยาบำรุงร่างกายนะครับ โขดใหญ่ๆเลยนะครับผม ชากัญชา บัวบกหินบัวบกโขดนี่แหละ บัวบกโขดนะครับร้อยห้าสิบบาท ส่วนหัวนี้ใหญ่ๆโตๆเลยนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ <laughs> ใหญ่ๆโตๆเลยนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับโอ้สุดยอดเลย ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ขนาดมะพร้าวยังมีโขดเลยนะครับ มะพร้าวสวยๆเลยนะครับเห็นไหมครับ โอ้โหน่ารักจริงๆเลย เห็ดตอเออยู่เนาะ <laughs> น่ารักน่าชังจริงๆเลย ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงป๊อกด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับรักทุกคนนะครับจุบุจุบุ